โค้งของโค้งสุดท้ายจริงๆนะครับเหลือเวลาอีกสามสัปดาห์เนี่ยแต่ละพรรคก็ต้องหาเสียงกันดุเดือดวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลางานนะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดอุดรธานีครับพูดภาษาอีสานเอาใจฐานเสียงที่อุดรธานีแล้วก็เปรียบด้วยให้เลือกนะระหว่างวัยรุ่นกับคนที่อาวุโสแล้วมีประสบการณ์เนี่ยจะเลือกใครเชื่อว่าคนจะเลือกได้ขณะเดียวกันปลายสัปดาห์นี้จะลงพื้นที่เดินสายพักค้างแรมที่ภาคใต้ครับแต่เหมือนกับเพื่อไทยเขาจะปาดหน้าไปก่อนครับ เจตนาหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ไปเหนือและอีสานมาแล้วพรุ่งนี้พรรคเพื่อไทยเตรียมทัวร์ภาคใต้ตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนแล้วก็จะเปิดเวทีปราศัย สี่ จังหวัดนำโดยนายเศรษฐาทวีสินและนายจตุรนต์ฉายแสงส่วนอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรจะร่วมปราศัยผ่านระบบออนไลน์ครับไล่จากภูเก็ตไปพังงาเข้าสงขลาปิดท้ายที่นครศรีธรรมราช จัดใหญ่ทั้งเสวนาสตาร์ทอัพและ เอส เอ็ม อี ก่อนจะเปิดเวทีปราศัยที่สนามหน้าเมืองครับ
การเพิ่มขึ้นของคะแนนนิยมของพรรคอย่างมีนัยยะสำคัญ จนสามารถที่จะตั้งความหวังไว้ได้ในหลายๆเขตเลือกตั้ง การเมืองในพื้นที่ภาคใต้คราวนี้ แม้ว่า คะแนนนิยมส่วนใหญ่ ยังแบ่งกันอยู่ ในซีกฝ่ายพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบัน แต่ว่า คะแนนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งใหม่ บวกกับคะแนนของประชาชนผู้เห็นความจริง และผิดหวัง หรือได้รับผลกระทบกับความล้มเหลวจากการบริหารของรัฐบาลชุดปัจจุบัน จะเป็นส่วนเพิ่ม ให้กับพรรคเพื่อไทย
ก่อนหน้านี้พรรครวมไทยสร้างชาติเปิดวาระยุทธศาสตร์ตอกย้ำพื้นที่คาดหวัง สิบสาม จังหวัดนะคะแล้วก็ย้ำชัดเลยบอกว่าภาคใต้เนี่ยแหละที่ลุงตู่มีคะแนนนิยมสูงมากโดยกำหนดการ สอง วันด้วยกันค่ะคือ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ เมษายนจะเดินสายหาเสียงแล้วก็เปิดเวทีปราศัยนะคะโดยลุงตู่จะพักค้างคืนด้วย หนึ่ง คืนพื้นที่ภาคใต้สำหรับลุงตู่เนี่ยอาจจะทำให้ลุงตู่ใจชื้นแต่ไม่ใช่ภาคอีสานนะสิ
อืม วันนี้ฮะไปอีสานครับไปที่อุดรธานีทั้งวันไฮไลท์อยู่ที่การปราศัยจุดย่อยสามจุดด้วยกันนะครับ ลุงตู่เนี่ยบอกให้ดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้อากาศร้อนฝนฟ้าตกคาดเคลื่อนแต่ถ้าโชคดีบ้านเมืองสงบเรียบร้อยฝนฟ้าก็คงจะตกตามปกติไม่วุ่นวายกันอีก และแทบทุกจุดครับพลเอกประยุทธ์ย้ำเหมือนเดิมว่าไม่ได้เป็นศัตรูกับใครแล้วก็เปรียบประเทศ เหมือนกับคนนั่งบนเครื่องบินที่ตอนนี้กำลังจะเลือกกัปตันครับ
ใครเคยนั่งเครื่องบินแล้วบ้างยกมือดิ มันต้องมีอะไรเนี่ยไม่ต้องบอกก็ได้ นั่งเครื่องบินนะวันนี้เครื่องบินของเราในประเทศไทยของเราเหมือนเครื่องบินลำหนึ่งกลางเก่ากลางใหม่คือกำลังจะใหม่ ก็มีส่วนเก่าๆมาผสมผสานกันมานะแต่ปลอดภัยนะเครื่องบิน แต่มันสำคัญที่นักบิน นักบินมีกี่คนสองคนใช่ไหม คนหนึ่งเป็นกัปตันใช่ไหมคนหนึ่งผู้ช่วยนักบินใช่ไหมเพราะได้กัปตันกับผู้ช่วยคนไหนมันต้องเก่งกว่ากัน ฮะ ไอ้ผู้ช่วยเก่งกว่า กัปตันเขาเป็นคนควบคุม control เพราะฉะนั้นกัปตันเนี่ยจะไม่มี หนุ่มๆเท่าไหร่มันจะมีแก่ๆแบบนี้ เข้าใจป่ะ คุณจะขึ้นเครื่องบินที่ มีนักบินมีประสบการณ์อย่างผมหรือจะขึ้นอย่าง วัยรุ่นขึ้นมาขับเครื่องบินน่ะ เออ ยังไงก็ถึงที่หมาย นะยังไงก็ถึงที่หมายเพราะว่าประสบการณ์มี
คือกัปตันเนี่ยฟังแล้วชัดนะฮะว่าหมายถึงตัวเองแต่ผู้ช่วย กัปตันเนี่ยเป็นใครเนี่ยอันนี้ต้องตีความนิดนึงนะ
และที่บอกว่าลุงตู่สวมบทอ้อนชาวอุดรนะคะก็มีบางช่วงบางตอนเนี่ยย้ำเลยบอกท่านเนี่ยเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขคนอีสานเลยบางช่วงบางตอนพูดอีสาน
อืม
ว่าอีสานเลยบอกคิดฮอดหลายๆชาวบ้านก็ตะโกนถามเรื่องค่าไฟฟ้าถนนหนทางบัตรลุงตู่ล่าสุดค่ะทีมเศรษฐกิจรวมไทยสร้างชาติปล่อยคลิปชุดรถบรรทุกเงินหาเงินได้ใช้เงินเป็นโชว์วิชั่นสร้างรายได้เข้าประเทศสี่ล้านล้านบาทเป็นจริงไม่ขายฝันรอคนไทยเปิดประตูรับอ่ะอันนี้แคมเปญล่าสุด
อืม
เรื่องนโยบายเศรษฐกิจของรวมไทยสร้างชาติค่ะ
ไปดูอีกพรรคหนึ่งครับพรรคพลังประชารัฐมีรายงานนะครับว่าวันพรุ่งนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะเปิดตัวสมาชิกใหม่ เปรยว่าเป็นมือเศรษฐกิจชั้นนำของประเทศเชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์การเงินการพัฒนาแล้วก็เศรษฐกิจระหว่างประเทศมีประสบการณ์ เป็นหน่วยงานยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจของประเทศมาแล้วจะเปิดตัวร่วมทีมเศรษฐกิจและนโยบายของพรรคพลังประชารัฐเพื่อร่วมกำหนดนโยบายที่จะสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนเป็นใครต้องรอดูพรุ่งนี้ ไปดูทีมเศรษฐกิจอีกพรรคหนึ่งครับของประชาธิปัตย์ แถลงเปิดนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจไทยตามยุทธศาสตร์ครับก็คือการเสนอเพิ่มวงเงินหนึ่งล้านล้านบาทเดิมผ่านการสนับสนุนให้มีธนาคารชุมชนและหมู่บ้านชุมชนละสองล้านบาทมีแหล่งเงินทุนกู้เงินได้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทครับแล้วก็เสนอเพิ่มอายุการเกษียณอีกห้าปีแก้ระบบประกันสังคมให้คล้ายกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการและแก้ระบบประกันสังคมตามมาตราสามสิบสามและมาตราสามสิบเก้าให้ยืดหยุ่นกว่าที่เป็นครับ